X gon' give it to ya, he gon' give it to ya. X gon' give it to ya, he gon' give it to ya. First we gonna rock, then we gonna roll, then we let it pop, don't let it go. X gon' give it to ya, he gon' give it to ya. X gon' give it to ya, he gon' give it to ya. First we gonna rock, then we gonna roll, then we let it pop, don't let it go. X gon'
กราบสวัสดีแฟนบอยผู้รอคอยตอนจบของวันพีซทุกๆท่าน มาดิเมะ channel น้องใหม่ของเราวันนี้ เรื่องแรกที่จะพูดกันก็คือเรื่องความเป็นไปได้ของเนื้อเรื่อง One Piece Film Gold ซึ่งเป็นที่รู้กันว่า trailer One Piece Film Gold ไม่มีเหี้ยอะไรนอกจากทองมันไหลไปมา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับที่มาของเนื้อเรื่อง วันนี้เรามามโน มโนย้ำว่ามโน เกี่ยวกับเนื้อเรื่อง พวกที่เกิดในดินแดนเทเลทับบี้หรือ hater หัวร้อนที่เอาแต่ด่าเว้ย เฮ้ยพี่ไอ้เนื้อเรื่องมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ กูแนะนำให้ปิดคลิปไปได้เลยครับโชเนนจัมป์ฉบับที่หนึ่ง ปี สองพันสิบหก ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าภาพยนตร์ anime วันพีซ The Movie สิบสาม จะใช้ชื่อว่า One Piece Film Gold ซึ่งมีกำหนดฉายในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันสิบหก นี้ โดยจะมีอาจารย์โอดะผู้แต่งมังงะขึ้นแท่นโปรดิวเซอร์ และคุณฮิโรกิ มิยาโมโตะผู้กำกับ anime ทีวีวันพีซตั้งแต่ตอนที่ สามร้อยยี่สิบห้า ถึง หกร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ชุดนี้ โดยมีคุณสุโตมุคุโรวะผู้ที่กำกับซีรีส์เลียเกมจะเป็นผู้เขียนบทภาพยนตร์ให้ จัดทำโดยสตูดิโอโตเอะซึ่งมันมีการเปิดให้จองตั๋วไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันสิบห้า คนที่เขียนสคริปต์เรื่องย่อมี สองคน หนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์โอดะของเรานี่เอง เนื้อเรื่องมันยังไม่รู้ว่าเป็นยังไง แต่ว่ามันได้ อา ประวัติตัวละครแต่ละตัวมาแล้ว ซึ่งหลาย channel ก็พูดกันว่ามันอาจจะเกี่ยวกับโกโรเจอร์นะก่อนที่จะไปว่า channel อื่นเนี่ย เรามาพูดถึง channel เราก่อนดีฝ่าว่าพวกเราเองก็มโนมโนเหมือนกัน หลายคนบอกว่า One Piece Film Gold เรียกว่า flashback เป็นประวัติของโกโรเจอร์ ว่าโกโรเจอร์ผจญภัยยังไงอะไรยังไงวันพีซคืออะไร ขออนุญาตสลายมโนแป๊บ มันจะใช่เหรอ ถ้าทำอย่างนั้น onepiece มันจะมีความสนุกเหรอ เพราะวันอาร์เดอะมูวี่หลายๆภาคที่ผ่านมามัน มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักได้เท่าไหร่ มันอาจจะมีเกี่ยวบ้างอย่างชิกิที่เคยเป็นศัตรูโกโรเจอร์ หรือว่าเซโต้ที่อดีตอ่าพลเรือเอก มันก็แต่มันก็แทบจะเกี่ยวข้องแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อเรื่องหลักได้ ต่อมาเรามาพูดถึงตัวละครทุกตัวตอนนี้ที่เปิดเผยออกมาใน วันพีซ ฟิล์ม โกลด์ ดีฝ่าหนึ่งเลยกิลเทเซโลหัวหน้ากลุ่มโจรสลัดเทเซโลซึ่งปรากฏตัวใน วันพีซ ฟิล์ม โกลด์ แน่นอนอาจจะเป็น last boss ของ luffy เขาถูกออกแบบมาในร่างของชายใส่ชุดสีชมพูผู้เป็นเจ้าของเรือสีเหลืองทองอลามลำมหึมานามว่าแกรนเทเซโรกิลยังมีบทบาทสำคัญในฐานะเจ้าของบ่อนคาสิโนขนาดยักษ์และสถานบริการความบันเทิงบนเรือซึ่งรัฐบาลโลกได้กำหนดให้เป็นเขตปลอดทหาร กิลยังถูกขนานนามว่าเป็นราชาบ่อนคาสิโนซึ่งผู้ที่ควบเป็นผู้ที่ควบคุมเงินเบรีจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกใบนี้และเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจเช่นเดียวกับสมุนคนอื่นๆซึ่งผลปีศาจที่เขามีนั่นก็คือผลโกลโกล ซึ่งจะให้แปลตรงๆตัวก็น่าจะเป็นผลทองแต่ว่าแปลงร่างเป็นทองได้เหรอโลเกียเหรอหรือว่าอะไรหรือว่าควบคุมทองได้ข้อมูลก็ยังไม่มีเหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้ถ้าข้อมูลออกมาเดี๋ยวเราจะมามโนกันต่อ ต่อไปสมาชิกลำดับที่สองแห่งกลุ่มโจรสลัดเทเซโลหญิงสาวผู้มีลักษณะงดงามและเป็นผู้เฝ้าประตูของเรือแกนเทเซโลที่ใช้ผลพลังปีศาจลักลักโดยเธอจะเป็นคนคุ้มกันกลุ่มหมวกฟางเมื่อมาถึงเรือผู้ที่ถูกสัมผัสโดยหญิงลึกลับผู้นี้จะได้รับโอกาสแห่งโชคชะตาผลลักลักเหรอ ถ้าให้แปลตรงๆตัวมันมันคือ lucky ป่ะ lucky ที่แปลว่าโชคป่ะน่าจะใช่อะเพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับคาสิโนเนี่ย แต่ที่ผมสนใจมากสุดเลยคือเธอจะเป็นคน คุ้มกันกลุ่มหมวกฟางเมื่อมาถึงเรือซึ่งก็หมายความว่าพวก luffy จะได้เจอก่อนที่จะสู้กันแน่นอนแล้วมันก็คงเหมือนเซโต้กับชิกิที่มันก็คงเหมือนเซโต้กับชิกิที่เจอกันก่อนแล้วก็ซัดกันที่หลัง ต่อมากลุ่มโจรสลัดเทเซโลลำดับที่สามได้ชายรูปร่างใหญ่ ผู้ดูแลเกมที่น่าตื่นเต้นที่สุดของเรือให้แก่แขกผู้มาเยือนบ่อนคาสิโนบนเรือได้เป็นผู้มีพลังจากผลปีศาจเช่นกันแต่ในตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดใดๆออกมาจากทางจัมป์ Dive D I C E Dive นี่น่าจะแปลว่าลูกเต๋าโอ้แต่ละคนซึ่งหมายความว่าในแต่ละคนในกลุ่มมึงนี่เกี่ยวกับการพนันล้วนๆเลย สมาชิกคนที่สี่ของกลุ่มโจรสลัดเทเซโลมิสเตอร์ทานากะผู้ดูแลความปลอดภัยประจำเรือแกนเทเซโล อ่อซึ่งถ้าจะให้แปลตรงตัวมิสเตอร์ทานากะนี่มันเหมือนพวกฉายายากุซ่าน่าจะเป็นพวกบริการคุ้มกันบ่อนอย่างนี้ซึ่งมิสเตอร์ทานากะเป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจเมลโลเมลโลต่อมาคนสุดท้ายเลยถ้าจะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ต่อมาตัวละครตัวสุดท้ายเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าแม็ก เป็นนักพนันตัวยง แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่กลุ่มโจรสลัดเทเซโลนะ เขาเป็นอาสมาชิกของกองกำลังคณะปฏิวัติชอบการเล่นโป๊กเกอร์ แล้วที่บริเวณแก้มของเขาเนี่ยยังมีเลขเจ็ดไม่รู้ว่ามันเป็นเลขนำโชคหรือว่าหรืออะไรยังไงอ่าจบไปแล้วสำหรับประวัติตัวละครทั้งหมดที่เผยออกมาในตอนนี้มาเรามาสวมวิญญาณโคนวยหัวคันกันดีฝ่าผมเนี่ยจะมโนทั้งหมดสี่ข้อ ฟิล์มโกลหรือว่า The Movie Film Gold เราจะคิดในทฤษฎีที่ต่างแล้วก็เชื่อถือไม่ได้แล้วกันใครอยากเชื่อก็เชื่อไปผมยังไม่เชื่อตัวเองเลย หลายๆคนอาจคิดว่าฟิล์มโกลเนี่ยอาจจะหมายถึงนามสกุลของโกลโรเจอร์แต่ว่าอ่า หลังจากที่อ่านบทของตัวละครแต่ละตัวแล้วที่ออกมาผมว่าไม่ใช่แน่นอนโกเนี่ยน่าจะย่อมาจากทองหรือว่าทรัพย์สมบัติเงินตรามากกว่าหรือไม่เราก็ไม่รู้ว่าอาจารย์โอดะเนี่ยแกจะเล่นตลกอะไรหรือจะดัดท้ายเราตอน movie ออกมาหรือเปล่าอาจจะปูทางออกมาให้คิดไปอีกทางนึงแล้วผลสุดท้ายก็กลับกลายเป็นว่าเป็นประวัติเกี่ยวกับโกลดีโรเจอร์ แต่ผมว่าไม่ใช่หรอกเพราะว่าเนื้อเรื่องแต่ผมว่าไม่ใช่ movie มันไม่เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักซึ่ง ถ้าเอาเนื้อเรื่องหลักมาใส่ใน movie มันจะทำให้เนื้อเรื่องหลักดู drop ลงไปแล้วก็ทำให้ movie มันเด่นกว่าซึ่งมันจะไม่น่าดูเท่าไหร่ บ่อนคาสิโนน่าจะเป็นธีมหลักของเรื่องแน่นอนเพราะอาจารย์โอดะแกปูเนื้อเรื่องมาให้ตัวละคร ตัวร้ายทั้งหมดนี้เกี่ยวกับคาสิโนทั้งนั้นเลยซึ่งเราจะได้ข้อสันนิษฐานต่อมาก็คืออีปูนักเล่นโป๊กเกอร์เนี่ย มันเป็นคนของคณะปฏิวัติมันจะมาสืบข้อมูลอะไรในบ่อนของมันจะมาสืบข้อมูลอะไรในบ่อนของกิลซึ่งถ้ามันเกี่ยวกับคณะปฏิวัติเราอาจจะได้รู้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับคณะปฏิวัติเพิ่มมากขึ้นส่วนตัวผมว่าน่าจะไม่ได้เห็นซาโบใน The Movie นี้นะเพราะพี่แกฝึกใช้พลังไฟเมละเมละของเอสอยู่ ข้อสุดท้ายเลยที่ผมจะมโนคือธรรมดาเนี่ยธีม One Piece The Movie แต่ละภาค คือตัวร้ายจะได้เจอหน้ากับพวก luffy ก่อนแล้วซัดกันที่หลังซึ่งประวัติออกมาก็คือ อย่างของบัคอาราผู้ครอบครองผลลักๆเนี่ยในประวัติเนี่ยอาจารย์โอดะแกจะเขียนมาว่าเธอจะเป็นคนคุ้มกันกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเมื่อมาถึงเรือคาสิโน ซึ่งก็ผมว่าก็ต้องมีคนเดามั่งแหละว่าเฮ้ยกลุ่มเทเซโรอาจจะเป็นคนดีแต่คงไม่ใช่ ทำเหมือนชิกิไงที่มาเจอหน้ากันทำเหมือนคนดีและชิงนามิไปหรือเหมือนเซตโตที่คุณหมอเก่งจังเลยที่ชมชอปเปอร์เลยแต่พอรู้ว่าเป็นโจรสลัดพี่แกซัดซันนี่แทบพังคลิปเนี่ยเป็นคลิปแรกแล้วผมก็ไม่อยากมโนอะไรมันมากมายเพราะว่าพวกที่เกิดในดินแดนเทเลทับบี้หรือว่าพวก hater หัวร้อนเล่นเกมหงุดหงิดมาจะมาด่าแล้วก็มาลงที่ผมผมก็มโนทิ้งไว้แค่นี้ดีฝ่าส่วนเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมก็ต้องขอบอกเลยว่าคลิปเนี่ยเป็นคลิปแรก ไม่ใช่กรรมกรอย่าเพิ่งปิดคลิปดิ ฝากติดตามแฟนเพจของผมด้วย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างแล้วกัน ส่วนเพื่อนๆคนไหนชอบหรือว่าอยากเป็นกำลังใจให้กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไม่เอาไม่พูดแบบนั้นหรอกเออใครอยากกด sub ก็กด sub ไม่อยากกด sub ก็ไม่ต้องกดแค่นั้นเอง แล้วเรื่องต่อไปยังไม่รู้ว่าจะทำเรื่องอะไรเลย ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วอยากให้ผมทำเรื่องอะไรเป็นเรื่องต่อไปเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วก็มาทำต่อให้สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายส่วนคลิปนี้บ๊ายบายเจอกันใหม่เมื่อกูขยัน